ไปนอนหมอนหนูนู่นนู่นนู่นหมอนหนูอยู่นู่น ไป ไปเลย เดินไปเลย ไปเร็วๆนี่ลงมา เออ นอนอยู่ตรงนั้นแหละ ไม่ต้องมาหรอกนอนอยู่ตรงนั้นแหละลูก หน้าที่ประจำ หรือขี้เกียจแล้วก็นอน นอนลง นอนลงตรงนั้น นอนลงตรงนี้ นอนตรงนี้ เออ นอนลูก นอนนอนนอน นอนนอนนอน นอนนอนนะที่นอนน้องมงคลนะ เป็นที่นอนน้องมงคลนะครับ นี่น้องมงคลก็เป็นเด็กน่ารัก ก็เป็นบอกง่าย น้องมงคลก็เป็นเด็กน่ารัก ก็เป็นเด็กบอกง่าย แล้วพ่อกล่อมให้นอนมา อ๋อ
นะครับ องค์ไหนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคล ที่นี่นะ
นอนนะลูกนอนนะลูก
พาไปกินของอร่อยด้วย
ฝนตกบรรยากาศดีนะมงคลขอตัวนอนก่อนนะครับ ขอตัวนอนก่อนนะครับ
หลายคนมักจะคิดว่ายักษ์วัดโพคงจะตนใหญ่สูงเหมือนกับยักษ์วัดแจ้งแน่ๆเลยแต่จริงๆแล้วนะครับยักษ์วัดโพนั้นเป็นประติมากรรมที่สูงเพียง 175 เซนติเมตรเท่านั้นครับและปัจจุบันมีด้วยกัน
หนูชอบให้พ่อกล่อมให้นอนนะลูก น้องมงคลชอบให้พ่อกล่อมให้นอนนะครับ
มีอาวุธกระบองเครื่องแต่งกายเป็นสีทององค์นามว่าพญา
หลับซะลูกหลับซะ อืม อืม นะแม่ไปวางรีโมทเสียงดังก็ตกใจเลย น้องมงคลขอตัวนอนก่อนนะครับ หลับซะลูก น้องมงคลเป็นเด็กขี้อ้อนนะ ถ้าอยู่ใกล้พ่อก็นอนหลับได้ เด็กดีครับไม่ดื้อ หลับแล้ว
หมอที่เหลือเขาบอกว่า ขอบคุณ แล้วเขาก็ เขาแจ้งว่า